ท่ามกลางผืนป่าที่เขียวขจีแห่งภาคตะวันออก มีสถานที่หนึ่งที่ธรรมชาติยังคงสมบูรณ์ ราวกับไม่เคยถูกแตะต้อง ที่นี่ยังเก็บตำนานความรักครั้งหนึ่งไว้ในประวัติศาสตร์ไทย กับเรื่องราวของธรรมชาติและความรักที่ไม่เคยจางหาย วันนี้ใบวราพาเที่ยวกันที่น้ำตกพลิ้วจันทบุรี ด้วยความสำคัญทางธรรมชาติและประวัติศาสตร์ทำให้บริเวณนี้ได้รับการประกาศเป็นอุทยานแห่งชาติน้ำตกพลิ้ว และยังคงได้รับการดูแลเป็นอย่างดีจนถึงทุกวันนี้ค่ะ น้ำตกพลิ้วเป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวที่ขึ้นชื่อที่สุดในจังหวัดจันทบุรี และเนื่องจากที่นี่เป็นเขตอุทยานจึงมีค่าเข้านะคะ ผู้ใหญ่ 40 เด็ก 20 บาท และนอกจากจะเป็นน้ำตกที่สวยงามแล้วนะคะ ที่นี่ยังเต็มไปด้วยความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติ ทั้งสงบและร่มรื่นเป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวที่หิวใจได้ดีเลย แต่เบื้องหลังความงดงามนี้นะคะ ยังมีเรื่องราวประวัติศาสตร์อันยิ่งใหญ่ซ่อนอยู่ น้ำตกพลิ้วจึงไม่ใช่เพียงแค่น้ำตกค่ะ แต่คืออนุสรณ์แห่งรักอันเป็นนิรันดร์ย้อนรอยตำนานรักรัชกาลที่ 5 ท่านทรงสร้างพีระมิดแห่งรักเพื่อรำลึกถึงสมเด็จพระนางเจ้าสุนันทากุมารีรัตน์พระนางผู้เป็นที่รักไว้ที่น้ำตกพลิ้วจันทบุรีค่ะ แล้วก็มีหลาย ๆ คนที่สอบถามใบเข้ามาเยอะเลยนะคะ ว่าเที่ยวน้ำตกพลิ้วเนี่ยเที่ยวช่วงไหนสวยที่สุด ใบขอแนะนำเป็นช่วงนี้เลยค่ะ ช่วงหน้าฝนเป็นช่วงที่ธรรมชาติอุดมสมบูรณ์ที่สุด น้ำตกพลิ้วเป็นน้ำตกที่ค่อนข้างเดินทางสะดวกค่ะทุกคนไม่ไกลจากตัวเมืองจันทบุรี
ไม่
และที่น้ำตกพลิ้วนะคะ ยังมีเส้นทางเดินศึกษาธรรมชาติ เป็นอีกหนึ่งสถานที่สวยสุด unseen ของจันทบุรี บางครั้งที่เราหยุดฟังเสียงธรรมชาติ อาจเป็นการพักใจฮิวใจที่ดีที่สุดก็ได้ค่ะ แล้วมาให้ธรรมชาติโอบกอดกันนะคะ ที่น้ำตกพลิ้วจันทบุรี